จำได้ อย่างชัดเจนว่าพระพุทธศาสนาที่แท้นั้นเรียกเป็นปรมัตถ์นะ ที่เรามาฝึกวิปัสสนาฝึกสมาธิฐินี้ก็เพื่อที่จะเห็นพระพุทธเจ้าองค์แท้ นั่นคือปัญญา ปัญญาที่มันสว่างมันเห็นสภาวะความจริงนะเห็นอะไรเห็นเห็นสัจจะ สัจจะคือเจ็บปวดร้อนหนาวเนี่ยมันเป็นสภาวะ เกิดดับเท่านั้นไม่มีตัวตนมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเนี่ย ตาที่ไปเห็นนั่นเรียกว่าพุทธปัญญาว่าตาของจักษุของพระพุทธเจ้านะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเพราะ สภาวะของความจริง ธรรมะนั่นก็คือพุทธศาสนานั่นคือเป็นปรมัตถ์นะปรมัตถ์เนี่ยมีอยู่สี่อย่างมีรูปมีจิตมีเจตสิกมีนิพพานสิ่งรูปจิตเจตสิกนิพพานเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์มันเป็นของมันอยู่แล้วแต่ว่าอัตตาเขาเรียกว่ากิเลสที่จรมาเนี่ยมายึดเอารูปร่างกายดินน้ำลมไฟ จิตเอาใจนึกคิดปรุงแต่งใจรู้วิญญาณแล้วก็เจตสิกใจที่กระตุ้นจิตให้ทำงานเนี่ยอะไรเกิดขึ้นมาก็ว่าเป็นเราหมดเลยเนี่ยอัตตามายึดนิพพานจึงไม่เกิดนะ นั่นแหละสภาวะปรมัตถ์เป็นของจริงเพราะฉะนั้นคำว่าปรมัตถ์ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนก็ได้นะ รูปวิญญาณเวทนาเนี่ยดินน้ำลมไฟมันอยู่ได้ทุกที่ทุกแห่งมันอยู่ได้ทุกได้ทุกโลกนะอยู่นรกก็ได้ ปรมัตถ์เนี่ยมันอยู่ในวัวในไก่ในเป็ดในคนก็ได้เพราะเป็นสภาวะของดินน้ำลมไฟเป็นดินน้ำลมไฟนะเป็นใจ นะสองอย่าง อันนั้นแหละเรียกว่าเป็นความจริงความจริงนี้ อยู่ที่ไหนก็จริงอย่างนั้นอยู่ยุคไหนพศไหนก็จริงอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเป็นสัจจะเป็นความจริงไม่ใช่ความเชื่อ ความเชื่อมันเชื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าอะไรพาให้เชื่ออัตตานะอัตตาแปลว่าปรุงแต่งอัตตาแปลว่านึกคิดอัตตาแปลว่าไม่เห็นไม่รู้ความจริงแล้วก็อะไรก็ดีไปหมดเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเห็นคลาดเคลื่อนจากสัจจะเห็นคลาดเคลื่อนของความความจริงก็เชื่อได้ทุกอย่างนะอันนั้นแหละเป็นเหตุแห่งความ ความทุกข์นะ เพราะไม่รู้สัจจะเพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิก็เห็นสัจจะขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเพื่อที่จะเห็นสัจจะนั่นเองเมื่อเราเห็นความจริงเราก็จะคลายความยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นผิดทั้งหลายทั้งมวลจะคลายไปได้ถ้ามันคลายได้แล้วมันก็ เป็นนิพพานนะแล้วก็ เป็นอนัตตานั่นเองเห็นความจริงนะสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะมันเป็นอนัตตาคือมันไม่มีตัวไม่มีตนของมันเองอย่างร่างกายของเราถ้าดูโดยผิวเผินดูโดยตาบัญญัติก็เห็นว่าเป็นตัวเป็นตัวเป็นตนเป็นแขนเป็นขาอยู่แต่ว่าถ้าใช้สัมมาทิฏฐิเนี่ยสัมมาทิฏฐินี่แหละเรียกว่าพุทธะตัวจริงนะ เห็นแล้วมันไม่มีตัวไม่มีตนมีแต่สภาวะแตกสลายสภาวะแตกสลายเท่านั้น อันในสัมมาทิฏฐิเนี่ยต้องไปดูไปเห็นสภาวะอันนั้นอันนี้เรียกว่าเป็นสัจจะนะเป็นสัจจะสัจจะแตกเกิดแล้วแตกสลายแต่อันนี้เราสัจจะ ถ้าเราดูเห็นตรงนั้นน่ะมันไม่มีคนไม่มีเทวดาไม่มีพรหมอะไรเลยอันนี้สมมุติไงพรหมกับเทวดาคนนะแขนขานี่สมมุติแต่ว่าความจริงน่ะองค์ประกอบที่ทำให้เกิดเป็นแขนขาแล้วก็มาปิดบังไม่ให้เราเห็นจริงนั่นก็คือสมมุติต่างๆถ้าเราฝึกสมาธินี้เห็นสัจจะเห็นสภาวะแห่งดินน้ำลมไฟเห็นสภาวะแห่งใจรู้ใจรับใจนึกคิดปรุงแต่งใจเบื่อหน่ายใจเครียดไอ้สภาวะอันนี้แหละมันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่ของใครมันเป็นสภาวะอนัตตาเนี่ยบังคับมันไม่ได้มันเกิดเองหายเองเนี่ยทำไมเราต้องฝึกสมาธิสมาธิเห็น เห็นที่มันเป็นน่ะ เห็นที่มันเป็นสัจจานั่นเองนะเพราะฉะนั้นฝึกวิธีฝึกวิปัสสนาคือฝึกสมาธิขึ้นมานั่นแหละนะพระพุทธเจ้าฝึก สมาธิเห็นขึ้นมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาแล้วมาบอกกล่าวหลังจากนั้นก็มีคนบรรลุนะคนบรรลุธรรมขึ้นมากมายเพราะว่าสร้างสมาธิขึ้นนะ ฟังฟังไม่นานก็บรรลุธรรมเลยเพราะว่าสมาธินี้เกิดนะที่เราฝึกสมาทุกวันก็เพื่อเพื่อที่จะฝึกให้สมาธินี้เกิดขึ้นเกิดแล้วเกิดเล่าเกิดแล้วเกิดแล้วให้เห็นสัจจะสัจจะนี่มันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วมันเกิดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วมันไม่มีหลับไม่มีนอนไม่มีพักผ่อนนะแต่นี้เราฝึกสมาธิเพื่อเห็นให้มากๆเห็นให้มากถ้าเห็นความจริงมากๆมันก็มันก็จะละความเท็จได้มากๆเห็นได้มากๆก็จะละความเท็จได้มากเมื่อละความเท็จได้นะ ก็ละความยึดถือว่าเป็นตัวเป็นเราเป็นเขาเสียได้อันนั้นแหละคือเข้าถึงสภาวะอนัตตาแท้จริงเห็นความจริงแล้วละความเท็จแล้วจึงอยู่ได้อย่างสุขสบายนะไม่มีทุกข์ เพราะฉะนั้นก็ว่ามาเรียนพุทธศาสนาเนี่ยให้ถึงแก่นคือให้ถึงปรมัตถ์เลยไม่เอาบัญญัติอย่างเดียวนะให้หายสงสัยถ้าไม่สงสัยก็ต้อง ต้อง ฟังสอบถามแล้วก็นั่งดูให้เห็นว่าอนัตตาเนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมนะอนัตตาเจ็บปวดร้อนหนาวนั้นมันมีจริงหรือไม่แล้วบังคับมันได้หรือไม่แล้วก็นั่งดูให้เห็นให้หายสงสัยกับตนเองนะคนอื่นบอกให้หายสงสัยไม่ได้ อ่าที่ว่าหลวงพ่อแสดงธรรมหรือว่าอาตมามาบอกให้ญาติโยมทั้งหลายเพื่อที่จะให้นำหลักไปประกาศไปไปดูว่าไอ้ที่ว่าเจ็บปวดร้อนหนาวอนัตตาเนี่ยบังคับมันได้ไหมมันมีจริงหรือเปล่าแล้วมันเป็นของเราจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสภาวะอย่างนั้นของมันเองแต่เราแต่อัตตาไปยึดของเราเองเปิดตาสมาธิถือขึ้นมาหาให้เห็นความจริงนะเมื่อเราเห็นความจริงเราเห็นสงสัยเราอ๋อเจ็บเจ็บเนี่ยมันบังคับไม่ได้จริงๆนะมันไม่ใช่ของเราเลยสั่งไม่ได้มันมาเองไปเอง นึกคิดปรุงแต่งเบื่อหน่ายต่างๆก็เหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่านะ ใครหนอจะเป็นผู้ชนะแผ่นดินนี้นะ นะชนะแผ่นดินแผ่นดินนี่โยมอย่ามีนึกถึงว่าเป็นโลกนี้นะคือแผ่นดินตั้งแต่หัวจรดเท้านี่แหละนะ ชนะโยมโลกเนี่ยโยมโลกคือผู้ที่ทำให้ตายนะ ทั้งเทวโลกคือทำให้ไม่ต้องไปเกิดในเทวโลกใครหนอจะเลือกเฟ้นเอาธรรมะที่ตถาคตตรัสไว้ดีแล้วเลือกเฟ้นเอานะโยมนะ เอาธรรมะที่แท้จริงคือธรรมะที่แท้จริงพระเจ้าตรัสไว้ดีนะคืออนัตตานั่นเองเลือกเฟ้นเอาเฉพาะที่เรามาปฏิบัตินี้เพื่อเลือกเฟ้นเอาธรรมะที่เป็นสาระจริงๆแล้วมองให้เห็นจริงๆอ่ะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ธรรมะของพระเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนะไม่มีผิดเพี้ยน ไม่มีผิดเพี้ยนเลย นั่นแหละใครหนอนะต้องคำว่าใครหนอแล้วนึกถึงเราทันทีว่าใครหนอเราก็อยู่ในใครหนอคนหนึ่งนะ เสมือนหนึ่งนายช่างดอกไม้ที่ชาญฉลาดเลือกเฟ้นดอกไม้ฉะนั้นนะ เหมือนกับว่าพุทธศาสนาเนี่ยมันมีเป็นเรื่องใหญ่พูดในหลายลักษณะแต่ว่าเราต้องรู้จักเลือกเอาสิ่งที่เป็นสาระจริงๆถ้าเราเลือกได้สาระจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็จะดีหมดเลยเหมือนกับคนที่ไปเก็บดอกไม้ที่รู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะดอกไม้แล้วก็เลือกเลือกเอาเฉพาะสิ่งที่ดีนะสิ่งที่สวยงาม ต่อคือ ผู้คำว่าไขหนอตรงนี้คือผู้มีปัญญานะพระเจ้าตรัสต่อไว้นะผู้มีปัญญา จักเป็นผู้ชนะแผ่นดินนี้นะถ้าไม่มีปัญญาแล้วจะไม่เข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นอนัตตาได้เลยโยมนะนึกเอาไม่ได้นะ นึกเอาไม่ได้คิดเอาไม่ได้มันต้องมีปัญญาเห็นจริงนะแล้วก็เมื่อชนะแผ่นดินนี้เสร็จแล้ว ยมโลกคือการที่ต้องตายเกิดไม่มีแล้วเมื่อ เทวโลกต่างๆก็จะจบสิ้นไปขึ้นอยู่กับการชนะตรงนี้เพราะฉะนั้นชนะแผ่นดินคือชนะอัตตาที่มันยึดครองแผ่นดินแผ่นดินหมายถึงร่างกายของเรานี้จิตใจของเรานี้นะถ้าเราชนะ โลกนี้ได้จบหมดเลยอันนี้เป็นผลต่อไปไม่ได้แล้วนะ ผู้มีปัญญาจากเล่นเลือกเฟ้นเอาธรรมะที่ตถาคตแสดงไว้ดีแล้วนะเพราะนั้นเพราะฉะนั้นต้องสำคัญที่สุดก็คือปัญญาเนี่ยพุทธะหลวงพ่อได้ย้ำเน้นให้เห็นอยู่เสมอว่าพุทธะก็แปลว่าปัญญาปัญญานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาสร้างปัญญานั่นเองไปเห็นความจริงไปละความเท็จนะ เปรียบเสมือนหนึ่งนายช่างดอกไม้ที่ชาญฉลาดเลือกเฟ้นดอกไม้นะเลือกเฟ้นเอานะเราก็จะต้องเป็นอย่างนี้นะ เลือกเฟ้นอะไรเวลาเราปฏิบัติไปเราเฟ้นอนัตตานั่นเองนะอัตตาวางอัตตาวางไปเรื่อยๆ พระพุทธพระพุทธดำรัสตรงนี้ความหมายนะคำว่าแผ่นดินหมายถึงอัตภาพร่างกายนี้เองนะ และก็คำว่าผู้ชนะหมายถึงผู้สามารถใช้ปัญญาเห็นอนัตตานะและก็รู้แจ้งอนัตตาในในอัตภาพร่างกายนี้อะไรเกิดขึ้นมาก็เห็นเห็นว่ามันเป็นเพียงสภาวะเท่านั้นเองเป็นสภาวะเกิดหายเกิดหายบังคับสั่งการอะไรไม่ได้เลยอันนี้แหละเรียกว่าผู้ชนะนะสามารถที่จะเห็นและก็วางความยึดติดต่างๆที่มันเกิดขึ้นมานะ หมายความว่า เมื่อมีปัญญาเห็นว่าอัตภาพร่างกายนี้นี่ไม่ใช่นึกคิดเอานะปัญญาเนี่ยแปลว่าที่เราเห็นสภาวะที่มันเกิดขึ้นมาจริงๆนะโยมนะเกิดขึ้นมาจริงๆไม่ใช่นึกเอาไม่ใช่คิดเอาปัญญาตัวนี้นะมิเห็นอัตภาพร่างกายนี้ว่าไม่ใช่ตัวตนเลยบังคับมันไม่ได้เลยเจ็บปวดร้อนหนาวนี้เพราะว่ามันเป็นอนัตตาเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะในปฐพีนะปฐพีหมายถึงร่างกายนี้เมื่อชนะปฐพีได้ก็ชนะยมโลกชนะยมราชได้นะเทวโลกก็ชนะนะพรหมโลกก็ชนะด้วย เพราะสามารถอยู่เหนือโลกทั้งหมดได้อย่างสิ้นเชิงนะโดยไม่ต้องไปเวียนว่ายจมปลักอยู่ในโลกอีกต่อไปแล้ว อันนี้คือผู้ชนะอย่างที่ไม่กลับแพ้เนี่ยพระพุทธเจ้าแต่ว่าผู้ชนะแผ่นดินเนี่ยจะไม่กลับแพ้อีกแล้วนะ มัจจุราชก็มองไม่เห็นแล้ว นะมองไม่เห็นแล้วพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเนี่ยทำไมท่านไม่ตายเพราะว่ามัจจุราชตามไม่ถึงมองไม่เห็นแล้วว่าอยู่ที่ไหน อ่าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วนะเพราะว่าเหตุแห่งความตายคืออัตตาจากไปเสียแล้วนะการที่จะทำให้อัตตาจากไปได้นั้นคืออะไรปัญญานะ ทีนี้ต่อมาถามว่าธรรมะเนี่ยอยู่ที่ไหน ธรรมะอยู่ที่ไหนโยม ธรรมะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ในตัว
<laughs> ในตัวนะดีแล้ว หลวงพ่อทีกล่าวว่านะธรรมะหนึ่งธรรมะนั้นไม่ได้อยู่ในป่านะหากธรรมะมีในป่าธุดงค์เอาไปหมดแล้วนะเพราะว่าธุดงค์อยู่ในป่าเดินในป่าตลอดนะ สองธรรมะนั้นไม่ได้อยู่ในวัดหากธรรมะมีในวัดพระเณรชีต่างๆอยู่ในวัดตลอดเวลาโยมมาทีหลังพระเณรเอาไปหมดแล้วนะ ไม่ทันพระเณรนะ สามธรรมะนั้นไม่ได้อยู่ในบ้าน หากว่าธรรมะมีในบ้านชาวบ้านอยู่บ้านทั้งวันทั้งคืนนะพระเณรก็ไม่ทันไปบิณฑบาตแค่ตอนเช้านะ เขาก็เอาไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นธรรมะไม่อยู่ในป่านะไม่อยู่ในวัดและก็ไม่อยู่ในบ้าน แล้ว ธรรมะอยู่ที่ไหนก็ธรรมะนั้นมีอยู่ในรูปธาตุนามธาตุนะโยมเข้าใจคำว่าธาตุนะธาตุเรารู้นะธาตุรูปธาตุคือธาตุที่แปรเปลี่ยนเนี่ยนามธาตุคือธาตุที่รับรู้นะมีแค่สองอย่างนี้ทั้งสองอย่างนี้เป็นเพียงธาตุมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรานะมันมันอยากจะเกิดก็เกิดมันอยากแก่ก็แก่มันอยากจะเจ็บป่วยก็เจ็บป่วยมันอยากตายก็ตายเพราะว่ามันเป็นอนัตตานะนี่เรียกว่าธรรมะ รูปธาตุ นามธาตุอยู่ที่ไหนธรรมะก็อยู่ที่นั่นแสดงว่ารูปธาตุนามธาตุนั่นแหละคือธรรมะแล้วนะ รูปธาตุนามธาตุนั่นแหละธรรมะรูปคือร่างกายนามธาตุคือใจของเราอันนี้แหละเป็นธรรมะอยู่อย่างจริงอย่างจังๆแล้วไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย ธรรมะอยู่ที่ไหนรูปธาตุนามธาตุอยู่ที่นั่นรูปธาตุนามธาตุอยู่ไหนธรรมะก็อยู่ที่นั่นนะ ธรรมะคืออะไรล่ะนะ ธรรมะก็คืออนัตตานะรูปธาตุนามธาตุนี่บังคับไม่ได้ก็เป็นอนัตตา แล้วก็เป็นธรรมะอันเดียวกันอีก รูปธาตุนามธาตุคืออะไรนะรูปธาตุนามธาตุคือกายกับใจนะรูปธาตุก็คือกายนามธาตุก็คือใจเรามีกายกับใจในภาษาไทยในภาษาบาลีนะ เราจะได้ฟังภาษาบาลีไปด้วยนะธรรมะก็คืออนัตตา เพราะฉะนั้นธรรมะหรือว่าอนัตตานี้มีอยู่ในรูปธาตุนามธาตุนี้อย่างตลอดเวลาแล้วไม่แยกจากกันเลยเพราะว่ารูปธาตุเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้นะบังคับไม่ได้เลย ต่อไปทำอย่างไรให้เห็นอนัตตา นะโยมจะทำอย่างไรให้เห็นอนัตตานะ ถามว่าในเมื่อธรรมะคืออนัตตามีอยู่ในรูปธาตุนามธาตุแล้วแต่ทำไมทำไมนะเราจึงไม่รู้จักทำไมเราจึงมองไม่เห็น และทำไมเราจึงไม่รู้จักธรรมะ ทำไมโยม คิดว่าทำไม
มีปัญญา
<laughs> ตอบเพราะว่าอัตตาอัตตานะอัตตาครอบไว้ปิดบังไว้ไม่ให้เห็นนะอย่างมิดชิดเลยทีเดียวอะไรเกิดขึ้นมา สภาวะเกิดหายเกิดหายเจ็บปวดเกิดหายแต่อัตตาบอกว่า เกิดเจ็บเกิดขึ้นมาก็เป็นเราร้อนเกิดขึ้นมาก็ไปหายก็เป็นเป็นเราปิดบังไว้ไม่เห็นเลยไม่เห็นธรรมะไม่เห็นอนัตตา ถามว่าแล้วจะทำอย่างไรให้รู้จักและมองเห็นได้
ใช้ปัญญา
นะ ต้องใช้ปัญญาเหมือนกันตอบเบื้องต้นต้องมีปริยัติคือต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจในประเด็นที่ว่ารูปธาตุนามธาตุเป็นอนัตตาให้ชัดๆนะ ถ้าเราไม่รู้จักว่ารูปธาตุนามธาตุเราก็ไม่รู้จักอนัตตาถ้าเรารู้จักรูปธาตุนามธาตุแล้วแต่ยังไม่เข้าใจเข้าใจชัดว่ารูปธาตุนามธาตุเนี่ยบังคับไม่ได้เราก็ยังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีปริยัติคือการศึกษา หรือว่าฟังนะฟังหรือว่าอ่านนะแล้วก็ในประเด็นหลักๆที่สุดก็คือที่เป็นอนัตตานะ ถ้าเราฟังอย่างอื่นมันก็เข้าใจยากอยู่นะถ้าหากว่าฟังฟังเข้าใจฟังในเรื่องอัตตาแล้วเราจะเข้าใจง่าย เมื่อเข้าใจในปริยัติดีแล้วลงมือนะต้องลงมือปฏิบัติโดยใช้ปัญญาระดับโลกุตตระจะใช้ปัญญาระดับโลก ไม่เห็นนะโยมนะใช้ปัญญาระดับโลกมองไม่เห็นใช้ปัญญาระดับพรหมที่เหาะเหินเดินอากาศรู้เห็นชาติอดีตชาติอนาคตชาติต่างๆเหล่านั้นก็มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นอนัตตานี้นะ เพราะว่าอนัตตานี่มันลึกมันปิดมันถูกปิดบังไว้ด้วยอัตตาหรือว่าบัญญัติต่างๆเพราะฉะนั้นจึงใช้ปัญญาระดับโลกุตตระคือว่าปัญญาอยู่เหนือโลกนะอยู่เหนือโลก นะเจ็บที่ว่าเหนือโลกนี่คือเจ็บปวดร้อนหนาวนี่เป็นโลกนะแล้วเราก็ไม่อยู่ในเจ็บปวดร้อนหนาวนั้นอัตตามันอยู่ในเจ็บปวดร้อนหนาวและยึดถือว่าเจ็บปวดร้อนหนาวว่าเป็นเราเพราะฉะนั้นปัญญาโลกุตตระเนี่ยอยู่เหนือโลกคือเจ็บเจ็บขึ้นมาเห็นลงไปที่มันเจ็บแล้วก็พิจารณาอนัตตาเนี่ยไม่ได้อยู่ในโลกนะโลกตรงนี้คือเจ็บปวดร้อนหนาวที่เป็นดินน้ำลมไฟ แต่เราไม่ได้ เราไม่ได้ใช้ปัญญาในโลกปัญญาเหนือโลกคืออยู่เหนือความเจ็บปวดแล้วก็เห็นว่ามันเป็นอนัตตาเนี่ยเห็นและพิจารณาอนัตตาต่อเนื่อง ซึ่งเป็นขจัดปัดเป่าให้อัตตาเบาบางลงเบาบางลงแล้วในที่สุดเมื่ออัตตาเบาบางลงไปบางลงแล้วอัตตาก็จะสลายตายไปในที่สุดจิตที่มันครอบงำว่าเป็นเราเป็นเราเป็นเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยถ้าหากว่าเราพิจารณาอนัตตาอนัตตาเรื่อยๆมันจะมันจะบางนะมันจะบางแผ่วเบาไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าตายไปเองในที่สุดนะเมื่ออัตตาตายแล้วเนี่ยนิพพานจึงเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นนิพพานจะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ย โยมไม่ต้องมุ่งหวังไม่ต้องคาดหวังว่าจะเกิดเพียงแต่ทำลายอัตตาให้ได้นั่นเอง คำว่านิพพานก็คือไม่มีอัตตาแล้วแค่นั้นเองนะอัตตาตายไปแล้วนะกิเลสตายไปแล้วกิเลสหายไปแล้วจากจิตของเราแล้ว อันนั้นแหละเรียกว่าสภาวะนิพพานเกิดขึ้น อ่า นิพพานมันไม่เกี่ยวกับเราสิ่งที่เกี่ยวกับเราเราต่อสู้เห็นเป็นอนัตตาคือต่อสู้อัตตามากๆเมื่ออัตตาตายแล้วนะอัตตาขจัดตายไปแล้วสลายไปแล้วไม่มีแล้ว อันนั้นแหละจิตมันว่างจากอัตตาเมื่อมันว่างจากอัตตาเขาเรียกว่านิพพานนะ ตอนนี้ต่อมา การศึกษาเรื่องรูปธาตุนามธาตุเป็นอนัตตานะ รูปนะรูปอะไรรูปหมายถึงองค์ประกอบหลักของร่างกายได้แก่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนามหมายถึงอะไรจิตใจที่รู้ลักษณะ ของรูปและก็เป็นผู้นึกปรุงแต่งนึกคิดปรุงแต่งเรียกว่ากายกับใจนั่นเองนะทีนี้ รูปนะรูปนี้ ได้แก่อะไรนะได้แก่รูปที่สภาวะที่เป็นปรมัตถ์ถ้าพูดถึงดินน้ำลมไฟนั่นเป็นปรมัตถ์นะถ้าหากว่ารูปที่เป็นบัญญัตินั่นเป็นอะไรเป็นแขนเป็นขาเป็นหัวเป็นตัวแต่แขนขาหัวตัวนี่เอามาเป็นอารมณ์ในการปฏิบัติวิปัสสนาไม่ได้เพราะเป็นบัญญัติมันไม่ใช่ของจริงแต่ว่ารูปที่เป็นของจริงเรียกว่าเป็นปรมัตถ์นะรูปปรมัตถ์ธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมซึ่งมีอาการลักษณะอย่างไรอาการที่มันเป็นสภาวะปรมัตถ์ที่มันมีอยู่จริงๆนะไม่เจ็บก็ปวดไม่ปวดก็หนาวไม่หนาวก็ร้อนไม่ร้อนก็หนักเบาอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะอย่างใดอย่างหนึ่งตลอดเวลาแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาการแปรปรวนอย่างนี้เรียกเป็นการเคลื่อนที่ ไปสู่ความตายนะเราเป็นเด็กก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแก่เฒ่าชราตายไปเพราะว่าการเคลื่อนที่การแปรเปลี่ยนของธาตุทั้งสี่นะอันนี้เรียกว่าเป็นรูป นะแล้วก็รูปบัญญัติ รูปบัญญัตินี่คืออะไรที่เป็นภายนอกที่ตาหูจมูกลิ้นกายนะซึ่งเป็นเครื่องรับที่จะเห็นตาก็ทำหน้าที่นะทำหน้าที่ในการเห็นรูปนะเห็นรูป หูก็ทำหน้าที่ในยินเสียงจมูกก็ได้ทำหน้าที่รับกลิ่นอ่าลิ้นก็ทำหน้าที่ลิ้มรสกายก็ทำหน้าที่สัมผัสอ่านุ่นสัมผัสนี่อยู่ตลอดเวลาอันนี้อ่า เพราะฉะนั้นเรียกว่าดินน้ำลมไฟก็ดีเป็นสภาวะเกิดดับเกิดดับนั่นเองตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นสภาวะเห็นรูปแล้วก็หายไปเห็นแล้วหายไปหูได้ยินเสียงเสียงก็เกิดแล้วหายไปเกิดแล้วหายไปนั่นเราเป็นปรมัตถ์อีกนะ อ่าแล้วจมูกก็ได้กลิ่นกลิ่นแล้วเกิดขึ้นมาโชยมาแล้วก็โชยไปโชยมาหายไปหายไปเกิดดับเกิดดับนั่นเองลิ้นก็ได้ลิ้มรสอร่อยไม่อร่อยเค็มเค็มเปรี้ยวต่างๆก็เกิดหายเกิดหายนั่นเองอันนี้เรียกว่าเป็นสภาวะปรมัตถ์อีกทีหนึ่งนะมันไม่มีอ่ามัน ไม่มีรูปอ่ะไม่มีไม่มีจริงๆแต่ว่าเป็นอาการที่มันปรากฏให้เห็นแล้วก็หายไปเรียกว่าอนิจจัง ทุกขังอนัตตาเนี่ยเป็นสภาวะอันนี้นะเรียกว่ารูปรูปบัญญัติที่ภายนอกตาเนี่ยเป็นรูปบัญ รูปบัญญัติที่เราเห็นได้นะทีนี้กะนามนามก็คือใจนะใจใหญ่นะใจใหญ่ของคนเราหรือว่าของ สิงสาราสัตว์ทั้งหลายอันนั้นเขาเรียกว่ามโนวิญญาณธาตุนะใจรู้สึกนั่นเอง ใจทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยจะเกิดที่นี่หมดเลยนะ ใจตาเห็นรูปแล้วก็จะส่งมาทำหน้าที่รับรู้ทีนี้นะ หูก็ทำหน้าที่ได้ยินเสียงแต่ว่าผู้ที่รู้จริงๆก็ตรงนี้ส่งมาตรงนี้สายใยหมดที่อันนี้เป็นเป็นอะไรตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยใจเนี่ยเหมือนกับเครื่องเครื่องรับนะเหมือนกับเครื่องรับหรือว่าจานดาวเทียมแต่ว่าผู้ที่ผู้ <coughs> จะต้องส่งมาที่บก.หรือว่าที่ใจรู้สึกหรือว่าที่สนามแม่เหล็กอะไรก็ตามในอันเนี้ยใหญ่ใจใหญ่นี้เสมอ อ่าใจใหญ่นี้เสมอนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยอย่าไปดูว่าปิดตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่าเอาตาหูตาหูจมูกลิ้นกายใจทำงานนะเราเพราะว่าเอาเอาสุดท้ายของมันที่มันมารวมอยู่ตรงนี้ เกิดแล้วก็หายมาส่งสัญญาณมาถึงนี้เกิดหายเกิดหายเกิด เอาสัมมาทิฏฐิดูที่นี่สัมมาสังกัปปะพิจารณาอนัตตาตาเห็นรูปขึ้นมาอยู่นี่รู้ทางตาขึ้นมาอ๋ออนัตตาหูได้ยินเสียงขึ้นมาอ๋อนี่เกิดดับเกิดดับอนัตตาจมูกได้กลิ่นกลิ่นขึ้นมาอ่า เค็มเปรี้ยวต่างๆก็หายเกิดหายเกิดหายเกิดหายเนี่ย นะ เรียกว่าใจใหญ่นะเอาทำงานตรงนี้ นะใจใหญ่ทีนี้เมื่อรูปธาตุดินทำงานขึ้นมาเป็นไงก็มีอาการหนักแข็งเนี่ยธาตุดินเนี่ยมันทำงานของมันเองมันไม่รู้นะมันไม่รู้ว่ามันหนักมันแข็งมันเบามันนิ่มมันไม่รู้จักเลยนะมันไม่รู้แต่ว่ามโนวิญญาณธาตุได้ทำหน้าที่รู้ปุ๊บมันมาสื่อมาถึงที่นี่ผู้นี้ได้รับเจ็บปวดร้อนหนักเกินหนักแข็งเบาถ้าหนักแข็งเบาเกิดขึ้นมาแล้วอัตตาอัตตาก็เกิดที่นี่เหมือนกันนะโยมนะอัตตาก็เกิดที่นี่อัตตาก็ว่า ขาเราหนักขาเราแข็งเบานิ่มเนี่ยเป็นเรานะเห็นว่าเป็นเรา หรือว่าถ้าธาตุน้ำขึ้นมาเอิบอาบซึมซับเนี่ยมันมองไม่เห็นนะมันลึกแล้วก็ธาตุไฟขึ้น ธาตุไฟตรงนี้นะ ธาตุไฟตรงนี้ทำงานทำงานเป็นเย็นร้อนเนี่ยมาเกิดที่นี่ นะมาเกิดที่นี่ไม่มีที่แขนที่ขามันมีที่ใจรู้นะแล้วก็รู้รู้สึกเย็นร้อนอุ่นหนาวเนี่ยอัตตาก็ว่าเราเราเย็นมากเราร้อนเราอุ่นเราหนาวเนี่ยอัตตามายึดว่าเป็นเราแท้ที่จริงแล้วเป็นรูปธาตุนามธาตุทำงานนั่นเองอันนี้มันทำงานของมันแล้วเกิดดับเกิดดับถ้าอันนี้เจ็บอันนี้ก็รู้เจ็บ อันนี้ดับอันนี้ก็ดับเนี่ยเกิดหายเกิดหายมันมันไม่มีไม่มีตัวไม่มีตัวไม่มีไม่มีเราไม่มีเขาเป็นสภาวะเกิดดับเกิดดับนั่นเองรูปธาตุนามธาตุทำงานอยู่อย่างนี้เนี่ยอัตตามันเห็นว่าเป็นเราทุกอย่าง หรือว่าถ้าหากว่าธาตุลมทำงานเป็นเจ็บเป็นปวดเกิดขึ้นมาเนี่ยลมมันไม่รู้ว่ามันทำงานแต่ว่าผู้ที่รู้ว่ามันทำงานจริงๆก็คือตัวนี้ใจใจรู้สึกนี้ รู้ทำงานแล้วเจ็บปวดขึ้นมาแบบว่าเราเจ็บขาเราเจ็บปวดเราปวดเนี่ยอัตตามาครอบงำตัวนี้ อาการอาศัยอันนี้เกิดนั่นเองอัตตาอาศัยนี้เกิด ต่อมาหรือว่าถ้าหากว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจทำงานขึ้นมาก็ส่งมาที่มันใจใจใหญ่นี่กันมโนวิญญาณธาตุกันนะหรือ เห็นรูปขึ้นมาก็นึกเลยเป็นรูปหญิงรูปชายรูปสวยรูปงามและปรุงแต่งต่อไปเนี่ยอันนี้ก็มาอาศัยตรงนี้อันนี้อันนี้เห็นรูปแล้วส่งมาที่รู้ รู้เสร็จแล้วอัตตาก็นึกคิดเลยเป็นรูปหญิงรูปชายอัตตาก็มาอาศัยอันนี้เกิดนะ หรือว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือว่าอะไรเกิดขึ้นมาก็ตามถ้ารู้แล้วยินดียินร้ายอันนี้ยินดียินร้ายนี่คือเป็นโลภะโทสะหรือว่าเป็นใจอัตตาอย่างนี้เองนะหรือว่าเฉยเฉยเนี่ยเพราะฉะนั้นยินดียินร้ายต่างๆเนี่ยมันเกิดหลังจากที่ใจรู้แล้วตาเห็นรูปเกิดขึ้นมารู้เนี่ยแปลว่ารู้อย่างเดียวนะรู้แล้วนึกคิดปรุงแต่งเนี่ยอัตตาเกิดยินดีอัตตาเกิดยินร้ายเกิดอัตตาเกิดเฉยๆก็โมหะเกิดเนี่ยหรือว่าหนักแข็งอันนี้รู้รู้สึกหนักแข็งเบานิ่มถ้ารู้สึกบอกว่าอัตตาบอกว่าเราหนักอ่าเราแข็งเรานิ่มเนี่ยอัตตาเกิดหลังจากที่รู้นะอัตตาเกิดหลังจากที่รู้ อันดับแรกเกิดที่นี่นะแล้วมันเกิดจากที่นี่แล้วก็มาที่นี่แล้วอัตตาก็อาศัยที่นี่เกิดนะ โยมเข้าใจไหม นะ ให้ดูนะเข้าใจหรือเปล่า ต่อไปนะหากเห็นรูปนามเป็นอนัตตานะหากเห็นรูปนามตามที่มันเป็นจริงนะ หากเห็นตรงนี้ รูปเกิดนามเกิดเห็นว่ามันเป็นอนัตตาก็ถึงนิพพานนะ ก็ถึงนิพพาน ว่าในทางปฏิบัตินั้นหากเห็นรูปนามเป็นอนัตตาก็เห็นพระนิพพานนะนิพพานก็คืออนัตตานั่นเองนะเมื่อเห็นพระนิพพานก็เข้าถึงพระนิพพานเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงบอกว่า ถ้าเราไม่เห็นนิพพานแล้วก็เราไปนิพพานไม่ได้ นะ เราเห็นนิพพานได้จะไปถึงนิพพานได้เราเห็นวัดขวงเปานะเราก็จะถึงวัดขวงเปาได้นะอะไรก็ตามถ้าเราไม่ไม่หามันก็ไม่เห็นแล้วไม่เห็นก็ถึงไม่ได้หลวงพ่อจะย้ำให้ให้ตลอดเวลาเจ็บเกิดขึ้นมาเราเห็นโอ้นี่อนัตตาเนี่ยแสดงว่าเราเห็นเราเราเห็นนิพพานนะอนัตตาเนี่ยเห็นนิพพานนะถ้าหากว่าอัตตาตายนิพพานเกิดขึ้นจริงๆนะ ต่อไป ผู้หาทางปณิพพานก็คือสัมมาปัญญาสัมมาสังกัปปะ นะเจ็บเกิดขึ้นมาอนัตตาอนัตตาพิจารณานั่นเองผู้เห็นทางปณิพพานตรงนี้ก็คือปัญญาสัมมาทิฏฐิเห็นสภาวะอนัตตาเห็นเจ็บเกิดหายเกิดหายเกิดหายอ๋อนี่มันเป็นอนัตตาเห็นอยู่อย่างนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิผู้เห็นทางปณิพพานนะ ผู้เข้าถึงพระนิพพานก็คือมรรคญาณเมื่อเห็นอนัตตาชัดเจนแล้วอัตตาก็อยู่ไม่ได้ถูกขจัดโดยโดยมรรคญาณนะผู้เสริเมื่อมรรคญาณเกิดขึ้นมา ตัดทำลายสังขารอัตตาเสร็จแล้วนะผู้เสวยพระนิพพานก็คือใจผลนะใจผลญาณหมายถึงว่าใจผลญาณเนี่ยอัตตาไม่มีแล้วว่างั้นเถอะนะอัตตาไม่มีแล้วอัตตาถูกฆ่าไปโดยมรรคญาณเมื่ออัตตาถูกฆ่าโดยมรรคญาณอันนั้นเรียกว่าเป็นใจผลญาณหรือว่าเป็นพระสมาบัติหรือว่าเป็นใจนิพพานนะเป็นใจนิพพาน แต่นิพพานก็มีระดับนะมีสี่ระดับโสดาปัตติมรรคนี่ก็เรียกว่าโสดาปัตติมรรคญาณตัดอัตตาตาสองตัวเนี่ย สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคก็ตัดเป็นทีละอย่างทีละอย่างจนกระทั่งว่าเป็นอรหันต์ก็คือนี่นิพพานที่สมบูรณ์นะถ้าโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นมาก็ตัดอัตตาตายไปสองตัวแต่ว่าอยู่ อัตตานี่จะทำงานอีก ไม่เกินเจ็ดชาติอย่างนี้นะ ต่อไป พระนิพพานนั้นผู้หาก็คือปัญญานะ ผู้เห็นก็คือปัญญานะผู้เห็นนิพพานก็คือปัญญานะ ผู้เข้าถึงนิพพานก็คือปัญญาผู้เสวยนิพพานก็คือปัญญาในผลญาณญาณนี่แปลว่าปัญญานั่นเองนะ สว่างญาณสว่างเนี่ยคือปัญญาหมดเลยเพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยจึงสำคัญจริงๆนะพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่า พุทธะนะ พุทโธเรารู้แล้วแล้วก็พุทธศาสนาก็คือศาสนาแห่งปัญญาเนี่ยปัญญานี้ไม่ใช่ปัญญาทางโลกทั่วไปนะเป็นปัญญาเห็นอนัตตาปัญญาเห็นนิพพานนั่นเองเมื่อเห็น เมื่อเห็นเจ็บปวดร้อนหนาวที่อัตตายึด ที่อัตตายึด ที่อัตตายึด ที่อัต